โรงงานผลิตสี กับตู้ ช่างบี โรงงานช่างบี เนี่ย โรงงานช่างบี แหม น้องช่างปลายนี่ ช่างปลายยิก เออ ช่างปลายยิกแล้ว เออ กลัวผีเปล่า ฮะ มึงหายกลัวผียัง บ้า หากลัวผี ไอติมมา ไอติมมา ไอติม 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 ไอติมอุ้ย
ไอติมไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย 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 ตาย โอ้ นี่โรงงานของเรา นี่โรงงานของเรา โอ้ย นี่ <laughs> โรงงานของเรา นี่ น้องนุ่น น้องนุ่น น้องนุ่นบอกไอติมไปแล้ว ไปไกลยัง ไปนานแล้วเหรอ
ไปไกล ไกล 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 ไกล
เหรอ ไปไกลแล้วเหรอ โอ้ มาไม่ทันเลย
เขารอเป็นนานต้องนาน
ฮะ เขารออะไร อีกคนยืนอยู่โน่นขี่หนีเนาะ แทนที่จะขี่ไปทางนู้นนะ ขี่หนีไหม
เขาบอกมารอตรงนี้
ไม่ใช่ จะให้เราเดินตาม จะให้เราตามได้ไงอ่ะ ตัวเองเป็นคนขายก็ต้องม้วนกลับคืนดิ ให้เขาเดินตามมาไม่เอาแล้ว ใช่ไหม
งอนแล้วเหรอ
ไม่
อย่างงอนเขาสิ
เราจ่ายเงินเขา เขาต้องง้อเราสิ ไม่ใช่ให้เรามาง้อเลย
จ่ายเงินเขา เราก็ต้องกินไอติมเขา
โอ้ แล้วขี่หนีเฉยเลย กำลังยืนอยู่กับนุ่นพอดี เขาขี่จากนุ่นมานี่ เอ้า
รถจะเข้ามาไม่ใช่เหรอ
ไม่ รถจะเข้ามันตรงนั้นมันก็มีที่จอด แต่เขาไม่จอดไง เขาไปขี่ด้วย <laughs> ขี้เกียจเดินไป แทนที่เขาจะกลับคืนไปนะ ไม่ไหวเลย จะให้เราเดินตามได้ไง ตัวเองเป็นคนขายใช่ไหม ไม่ซีน <laughs> ซีน <laughs> ซีนนี่หน้าเหมือนใครอ่ะ หน้าเหมือนดารานะซีน ดารา ดาราจีน
จีน ไม่เหมือน
ฮะ ไม่ใช่ เหมือนจีน เหมือนดาราจีนน่ะ ขนาดไม่แต่งตัวนั่นเนี่ย <laughs>
ดาราดารา
ฮะ ขนาดไม่แต่งตัวนะถ้าแต่งตัวจะขนาดไหน ใช่ไหมใช่ไหมจีน
ดารานี่โก
มาจีน จีนเป็นลูกสะใภ้ พ่อไหม พ่อมีลูกสาวนะ ซีนเป็นลูกสะใภ้เอาไหม <laughs> เอ้า
มี
เนี่ย
จะเป็นลูกสะใภ้ได้ยังไงผู้หญิงด้วยกันนี่เหรอ
ฮะ
ผู้หญิงด้วยกันรักกันนี่เหรอ
ผู้หญิงอะไรผู้ชาย
เมื่อกี้พี่กนาบอกลูกสาว
ไม่ใช่หมายถึงว่านี่ เนี่ยคีนเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ ฮะ คีนเป็นลูกลุงนะไหมเป็นลูกสะใภ้ลุงนะ <laughs> นะจีนอย่าเอาแพงนะซีนนะ ฮะ
เอา10 ล้านก็พอ
โอ้ย ลุงไม่มีเงินแต่งให้ลูกชายนะซีนนะ ซีนต้อง เอาถูกๆนะ เอาสักแสนก็พอ เอา100,000นะแล้วก็ทอง1 บาทอย่างนี้นะ ได้ไหมซีน <laughs> ซีนหัวเราะเลย <laughs> เอ้า ก็อยู่ในไทยอยู่ที่ไทยก็ อยู่มีบ้านมีอะไรให้อยู่เนาะ นี่ก็ไล่กลับไปเลยเนี่ย <laughs> ต้องมาอยู่
ลูกสาวไปไหนก็แม่ก็ต้องตาม
เอาเหรอ
ลูกไปอยู่ที่ไหนก็แม่ต้อง
เอาเหรอโหแม่ต้องไปอยู่ด้วย แม่นอนตรงไหนอ่ะนอนตรงกลาง <laughs> ลูกสาวนอนอยู่ข้างใช่ไหม ลูกเขยนอนอยู่อีกข้างหนึ่งแม่อยู่ตรงกลาง
ลูกเขยไม่นอนข้างนอก แม่ลูกสาวนอนในห้อง
ตายแล้วจะแต่งกันทำไมวะเนี่ย อย่างนี้จะได้อุ้มหลานแล้ว แก้ว ไม่ไหวเลยน่าสิน เฮฮาพาเสด็จจ้า